อะไรบ่สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะสาวสุขไว้ลงคลิปลายมือแล้วทุกคน มื้อนี้สิมาดินเนาะมีคนสิมาดินนำพ่อแม่พี่น้องสิเป็นไผเนาะ <laughs> เขามาพี่เขามานั่งอยู่ไหนพี่ <laughs> บ่นั่งถ่ายอยู่นอกบ่
เอ๊ะ
ก็เออ
แค่นางถ่ายอยู่นอกอ่ะ
<laughs> หยอกหยอกเข้ามาพี่
สบายดีเนาะสร้างได้ต่ำแล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้อง
กินต่ำ
ยังสิมากินตำส้มเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวสุขไว้ลงคลิปหลายมื้อเพราะว่าเป็นบาสเนาะเพราะว่าไข้เด้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปประมาณสามมื้อเนาะบ่ได้ลงคลิป เอฟ ซี ก็บ่พาไปไสเด้อเพราะว่าสาวสุขไว้ลงคลิปคือสิคิดฮอดเนาะหรือว่าจั่งใด <laughs> ลืมข้อยแล้วบ่
โจโจผู้เดียวนะ
<laughs> มื้อนี้มาหลินมาหลินนำผู้สาว
ขอเริ่มมาหลีนำนะ
ผู้สาวบ้านห้วย <laughs>
สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เออ เอฟ ซี
สิจื่อชื่อชื่อชื่อจั่งใดเกาะ
คิม
สาวสาวอิหยังเกาะชื่อช่อง
ซื้อซองน้องคิมคิวดกหนึ่งเก่าเด้อ
น้องครีมคิวดกหนึ่งเก้าเนาะจื่อได้อยู่ว่าบางคนอาจสิเคยเห็นบ่
ฮะก็เห็นกันครั้งแรก
เราก็เห็นครั้งแรกเนาะในช่องสาวสุขเพราะว่าเราก็ได้เคยมาดินนำกันก็รู้จักกันน่ะว่าเคยแชตนำกันซื่อๆเนาะแต่ว่าสาวสุขมาฮอดสะหวันนะเขตเพราะว่าเพิ่นก็อยู่แถวนี้เด้บ้านอยู่ใกล้กันเด้พ่อแม่พี่น้องก็เลยให้ก็เลยมาดินเนาะถือโอกาสมาดินนำกันเลย <laughs> ฮะมื้อมื้อวันศุกร์สิมื้อ
อยู่ไกลดิอยู่ไกล ไอ้สิเมื่อมื้ออื่นบ่ เออเขาบ่ถาดิน
สาวสุขสิ ฮะ
เรียนบุญถาดโพนก่อนนะ
จักมื้อ
วันที่อะไรนะ
วันที่เท่าใด
วันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเขาจะเริ่มแล้วเด้
เจ็ด
โอ้สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้หลายมื้อเนาะ
เขาจะเริ่ม
เออ สรุปสิมานั่งซื่อๆเด้ <laughs> ยังเราก็มาฮอดคือกัน
สั่งได้ต่ำ เนี่ย ขอคิดว่าที่จะสั่งแล้วเขาไปสั่งก็ได้
สิมากินตำส้มพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวสุขสิบ่ได้ตำเองเนาะมากินอยู่แคมป์น้อง
นัดกันสามมื้ออะไรบ่ได้มาหาแต่
มื้อนั้นน่ะมื้อนี้เนาะ
มื้อมาทำอีก ข้อยก็ว่าก็หากะวาง
มื้อนั้นน่ะมื้อนี้ เป็นบ้าแล้วเนาะสิบ่สอดพี่เด้อ
อืมไม่สั่งต่ำบ่
มานั่งอยู่แคมป์น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะฮะบ่มีเป็ดบ่มีหงส์เด้อ <laughs> มีแต่ข่อย
มีแต่ป่าป่าแน่นอน
มีแต่ป่ามีแต่กอไผ่
เราไปสั่งต่ำอ่ะไปทายนะจ๊ะ
ส่งใหม่ส่งผมใหม่อาทิตย์หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ยผมขอยอมดำมันดอกบกินเคยไปยอมไหม <laughs> มันคือวิบากค่ะ
เพื่อสิได้พ้อกัน
สบายดีเด้อพี่น้องฝากติดตามในเด้อ
ป้าหน้าบักใหญ่ๆเนาะ น้องดีมเออนั่นสาวสาวสาวเออส่งไอ้ดีมส่งจากสื่อส่งมาจากไหนก็
สองเอื้อยข่อยดีมซาลาสิบแปด
ข้อยเบิ่งแต่ช่องเลาหั้นแหละช่องเจ้าข้อยก็เบิ่งตั้งแต่เจ้าเริ่มเฮ็ดแต่อิฐพู้นแหละตอนนี้ก็ยังเบิ่งอยู่จักติดตามหรือบ่ลืม
ให้ทำอีอยากอ้ายอยากอายคือว่าแอบแอบเบาเบากับแอบแอบ
ก็แม่นนั่นแหละ เฮ็ดเฮ็ดตอนแรกเฮ็ดตอนแรกจักเป็นแนวใดเนาะบ่ฮอดกล้าเว้าซ้ำเปิดกล้องมาจักสิเว้าอิหยัง
เดี๋ยวดิ โย แม่ มาพอกันครั้งแรกเด้อพี่น้อง
มีแต่
ฝากฝากติดตามสองสาวสุกเลยเด้อ
แล้วก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะ
มาอันสองจะพาน
ผ่านแล้วเราก็ผ่านบางนี้แหละ
กูจะ สะสมเงิน
อืม
อีกหาเดือน
เอสแอด
ฝากติดตามให้เด้อพี่น้อง
เซน
ฝากติดตาม
แอดเซนบ่ทันส่งแล้ว
ชื่อช่องน้องครีมคิวดกหนึ่งคิวดกหนึ่งเก้าก็คิวดกอี
มีโอกาสก็ขึ้นไปหลินปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะ
เอสส่งแอดเซนบ่อย่างน่ะ
กินขนมอยู่แคมป์อยู่แคมป์อยู่แคมป์น้องพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
ส่งส่งที่อยู่อันนั้นได้บ่ได้ได้บ่
เอาว่าจะปอดอ่ะ
เอาพาสปอร์ตเอาบ่
ปิ่นเขามาแล้วมั้ย
ตึงมันมา
หลายเดือน
อันนี้มันผ่าน
ปิดกันด้วยสิวะ
หลังจากมันผ่านอะไร
ปิดกันด้วย แม่ เออมันหัวมันแบบข่อยนะ ขอเอาพาสปอร์ตแม่ข่อยนะ
สั่งตำเขาเนาะตอนนี้แต่ว่าเพิ่นยังตำบ่ทันแล้วนั่งท่านั่งท่ากินตำ
อันนี้เงินคืนได้ถืออันนั้นก็ผ่านแล้วแต่ว่า
จานเดียวพอ จานเดียวพอกินสองคน
กุ้งสด
<laughs> มาสี่คนพ่อพี่น้อง มามาสี่คน
แม่ตอนมาหง
หวดกันซะแล้วเนาะ
ไม่ได้กินตำพี่น้อง
อ่ะเอามาใช้กันสิเดี๋ยวผมจะ
กินตำบักหุ่งที่บ่แม่นที่บ่แม่นฝีมือสาวสุกนะมันตำมะรุ่งมะรุ่ง
เดี๋ยวตัวนี้ลง
ตำห้าพี่จ้ะ
ลงเลยนี่เอาเอาลงนี่เนาะ
มากินตำอยู่หาน
อ่าให้กันเนาะ
ตำมะรุ่งมะรุ่งพ่อพี่น้องมาเด้อ
มาสี่คนสามคนหมูสักทีมคนหนึ่ง
แซ่บๆพ่อพี่น้อง คือสิแซ่บอยู่เนาะ
ไปกับหมูเลย
นี่ดิ นี่ก็หมูเนาะหมูบ่นี่เสี่ยว <laughs> บ่ไปแต่ทีมเลย เอาปิ่นปิ่นปิ่นกล่องลังเอามา เขากินอะไรล่ะเนี่ย
กินตอนหงเด้
ตำมะรุ่งพ่อพี่น้อง บ่ได้โซ่ซีมือเองมื้อนี้
เผ็ด ขอยำเกี๊ยวหมูอะไรเจ็บ
แซ่บๆพ่อพี่น้อง
หลอกแขวอะไรเนาะ
ท่านได้กินเนาะแซ่บเด้อ อืม กรุงน้ำเซ่พ่อพี่น้องเออบ่แม่นจะกุ้งอิหยังมาจัง
อืม
กินเลย
กุ้งกุ้ง
สู้สิเผ็ดเว้ย
กุ้งกุ้งทะเลทราย
กินมั้ย
อือหือเฮ้ยครีมดาร์กเลย
เด็กกุ้งในน้องหล่ะนะ
กินตัวเช้า
อืม
เราเลี้ยงกุ้งไว้
กินตัวเพื่อนเช้าสุกเอามาตีเตาเนี่ยพ่อพี่น้อง
แล้วมาสอนนั้นนี่ อืม
โอ้โหเผ็ดมาก
สั่งกระดาษมา
เผ็ดมากค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดี
แซ่บ เผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
บรรยากาศดีมากนะฮะ <laughs> บ่เสือลองมาเบิ่งเด้อ
แท้จริงนะสิมาหาเพิ่นแต่มื้ออันมาได้จักมื้อแล้ววะ
โอ้จะเป็นถีดนะ
ห้องแสนหาขอยก็ไปวางเนาะข้อยบ่อยู่
ถีดปลายแล้ว ไปใส่มือนะ
บ่คอยเฮ็ดคลิป
ไปใส่มือนะ
ยังไปหาเลาะดง ไปไปหันไปนี่ฮะบ่คอยอยู่เฮือน คือข่อยนั่งท้อง ท้องมื้อลง
บ่ได้ไปไฮ่ไปนาเด้อพ่อพี่น้อง บ่ได้อยู่บ้านเด้
นั่งอยู่แคมทาง
<laughs> นั่งอยู่แคมป์ทาง
มาโหลดตอนนี้เนาะ หาไป เบิ่งแล้วก็ฝากติดตามไว้เด้อพี่น้อง
อย่าลืมไปติดตามช่อง
สองสาวสุกสาวปากเซ
สาวปากเซกับสาวสวรรค์ <laughs> สาวปากเซกับสาวสวรรค์มาพ้อกัน
เคยบอก
เพื่อสิได้มาพ้อกันก็คือว่านะ
แม่น ไกลกันได้พี่น้อง
บ่ได้ยากดอก
แล้วก็บ่จักอีกเฮิงปานใดสิมาได้พ้อกันอีกเนาะ
มีโอกาสจะไปเล่นน้ำพี่น้อง
อืม มีแต่ข้อยหากะมาดินสวรรค์แต่ว่ามาหลายเทื่อนะมาตอนนั้นบ่ทันรู้จักกัน
ตอนนี้เขาอยากอะ
เคยมาอยู่
เขาอยากกับเชียร์อันนี้ตำตำรวม
มือกล้องก็เฮ็ดหน้าที่ถือกล้องไปเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> คือว่าหั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องกินนะ ถ้าหนาวก็ อืม
มื้อนี้เอามาถือกล่องซื่อๆเนาะมือกล่อง ไม่ต้องกรีนนะฮะ เห็นไหมพี่น้องหน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะ หน้าตาซาซุนี่ประมาณนี้ <laughs> ดีกว่านี้บ่ได้ หน้าตาซาซุดีกว่านี้บ่ได้
โคกแปดพันกีบ
นี่นี่บ่ หกไปห้า
ยังแปดพันอยู่เนาะอันนั้น
อือฮึ
แปดพัน
มาแต่เดือมาแต่ไสกินแต่อันนี้
นี่โคกเท่าไหร่
บ่อันโคกแปด
บ่เคยกินนะ
สิบห้า
แปดพันกีบพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ากุ้งสดเป็นอาหารทะเลเป็นอาหารนำเข้า
อันนั้นอันนั้น อันนี้อันนี้
อันนี้
จากไทย
สิบห้า
อันนี้โคกเท่าไหร่ก็
มันแพง
สิบห้า
นี่โคกสิบห้าพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งสดแด่
อันนี้ฟรีเฮ้ บ่แม่นบ่แม่น
บ่ได้
บ่ได้ฟรีได
แสนห้า
ขายขาย ขายโต
แซ่บ
ขายตัว
บรรยากาศกะพินๆ ตำก็แซ่บแซ่บ
อืม แซ่บจะแซ่บ
เผ็ด
เอฟ ซี อย่าผานี้ไปใส่เด้อเพราะว่าซาซุกบ่ได้ลงคลิปนี่ ไข่เด้อพ่อพี่น้อง
ลงเลยวะ
เสียงยังแปลกๆอยู่ตอนนี้ฮะ
ลงเลยบ่ เอาลงเลยบ่
ปกติก็ คือว่าได้
ในเมืองลงเลย
อืม
อืม
มือกล้องก็ถือกล้องไปนะฮะ เขาก็กินต่อไป อืม เสียบก็ซาซุกตามอีก
อย่างตัวเองไว้ไหนเนาะ
ตี มือกล่องอยากเดียว อดเอา
เอามือของกินน้ำนะ สองกินเด้อนี่เด้อเป็นสองกินหนึ่งมื้อ
ไปส่งกินหนึ่งมื้อมื้อ ยังแต่จานเป่าพ่อพี่น้อง
บ่ยังอยู่
ยังอยู่
เปิดมาเห็นแต่กินแล้วเนาะ
กินนะมื้อนี้มากินให้ได้ซะ
ยังร้ายได้ตัวนี้คล้ายบ่ขาตัวนี้
เสียอยู่แท้ๆอิ่มหั่นดิ
อืม
เป็นน้ำก็ให้เจ็บท้อง
โอ้ย
เผ็ด
เฮ็ดจะสิให้เลย เฮ็ดเท่าไรแห่งบืนกิน
อากาศร้อนแล้วมากินเผ็ดแห้งเข้ากันครับ
โตน้ำนอง พ่อพี่น้อง
เสียงปากคล้ายๆคือกันบ่
ฮะจะใส่เป็นวัดดีนี่
บ่เสียงปากอันคือข่อยคือไทยปากเสแล้วกันไปทางไหนเขาบอกว่าเสียงคือไทย
คือว่าพ่อพี่น้อง
ไทยใต้
สาวสุกอยู่ไทยใต้นี่ไทยเหนือไทยใต้กับไทยเหนือ
สาวมันหวยเด้อ
สาววันหวยกับสาววันขี้ดีพ่อพี่น้อง
อืม
เผ็ดมาก
เสียงโหลด
ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด สู้ด้วยน้ำนอง
โตนเลยโตนเลย
มีแต่น้ำนองอยู่เนี่ย มีปลาใหญ่เลยเนาะ
เบิดละ ยิ้มนำ ก็แหนนท้องนำนะ
อยู่ในนองนะ เผ็ด พ่อพี่น้องอยากเบิ่งสาวสุกตำบักหุ่งอยู่ตำมะรุ่งบ่ได้ตำเฮิงเลยเนาะ สาวสุกสิตำมะรุ่ง กินแบบ
อืมบ่บ่ได้
พอพี่น้องบรรยากาศแคมป์เนาะก็มีประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะฮะ
อะไร
ป้าน้ำนี่ส่งสีเย็น
ตอนนี้เรากิน
มีปลาหอยพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปลาอยู่เนาะ
เรากินตำไปที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
กินตำแล้วแล้วพ่อพี่น้อง
บรรยากาศดีแฮงยามแลงค่ำกว่านี้แฮ่งคักมันเย็น
นี่ เพชรพร้อม เอาจับกล่องมามาวันนี้มา บรรยากาศบ่อซาซุกมาดิเนาะก็สิเป็นแคมบ้านเนาะแคมมันโศก
โซนป่า
ไปบันหวยไปทางนี้แต่ว่าเนาะก็ขี่ไปทางนี้อีกเนาะบันหวย
แคมทางเลย ขี่ไป
บ้านบ้านสาวครีมสิไปทางนี้อีกเนาะ
บ่ฮอด
ป้าได้มาพอกันครั้งแรกเนาะ
สิเมื่อแล้ว
สิเมื่อแล้ว <laughs> แต่สาวสุ
สิเมื่อแล้ว
นั่นเด้
กะ
กินตำ
อีกสองสามมื้อสาวสุกะเมื่อบ้านเลยเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาใหม่ปีใหม่ลาวพี่น้อง
ปีใหม่บางที่สาวสุกะสิมาอีกเนาะสิได้เฮ็ดคลิปนำกันอีกอยู่พ่อพี่น้องคันสาวสุกสิมาคันสาวสุกได้มาอะนะ
ถ้าข้อยมีโอกาสได้ขึ้นไปปากเซก็สิไปแวะหา
สิเปลี่ยนกันนะคือว่า
อยู่คนละแขวงเด้
เออเอออยู่คนละแคงอยู่คนละแคง <laughs>
ฝากติดตามให้เด้อทุกคน
อย่าลืมอย่าลืมไปติดตาม
ถ้าไผเป็น เอฟซี สาวครีมก็ฝากติดตามช่องสาวสุขแหน่เด้อ
ส่องน้องครีมคิวโลกหนึ่งเก้าแล้วก็ส่องน้องซุก
แม่น
พี เอ็ม สองศูนย์เนาะทุกคน
อืม
จังไดก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เบอร์สองเนาะ คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้นะพ่อพี่น้องสาวสุกมากินตามมื้อนี้
แม่นแบบว่า
ทั้งเพชรทั้งหัวเนาะ
สามสามโคกบ่วะหรือสี่นะกิน
เออ สามโขก
กินน่ะกินตำแล้วก็เป๊ปซี่ <laughs> แน่นท้อง
กินตามสามโขก กินแล้วพากระแสบท้อง
พอขึ้น
วันนี้ ข้ามไหนเนาะสาวสุกะสิได้เมื่อได้วันนี้คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้นะพ่อพี่น้อง
ฝากแล้ว สิได้ อำลาพาจาก
ขอลาไปก่อนเนาะ <laughs> บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะทุกคน
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ตื้อ